สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาสอนติดตั้ง ปั้ม นอกถัง ปั้มติ๊กนอกถัง นะครับ ติดตั้งในรถรุ่นเก่า ที่น้ำมันบ่ค่อยขึ้นดี แล้วก็ควันขาว ปั้มติ๊กซื้อมาใหม่ทดลอง แจ้งไว้ก่อนเด้อ บ่แม่นมืออาชีพ ต่อสายซื้อสายมานี่ สายมาใหม่ 60 บาท มาต่อเข้า ในปั๊มแยก นี่คือทางออกของน้ำมัน มานี่ ปั้มติ๊กอยู่ตรงนี้ นี่มานี่ ปั้มติ๊กอยู่ตรงนี้ ปั้มติ๊ก แล้วก็ต่อสายน้ำมัน จากนี้ ลงไป ที่ ปั๊มดีเซล แล้วก็สายกาว สายกาวที่เป็นสายสีดำ มีสองสายที่เพิ่นให้มา สายสีดำกับสายสีแดง สายกาว หมุนใส่น็อตใส่กับ ในตัว บังโคลนรถเลย ในตัวบังโคลนรถ สายกาว แล้วก็สายสีแดง สายสีแดง นี่คือสายสีแดง ต่อมาใส่ ปลั๊กไฟบ้าน ต่อมาใส่ปลั๊กไฟบ้าน ต่อมาใส่ขั้วบวก ต่อมาใส่ขั้วบวก เวลาเปิดปิด เอาแบบง่ายๆ เปิดปิดเด้อ นี่ครับ เสียงสิดัง ปิด นะครับ ระบบไฟบ้านต่อสายเส้นเดียว แบบง่ายๆ เส้นเดียว แต่ว่า ต่อปลั๊ก ต่อสายน้ำมัน เวลาเราน้ำมันออกแล้ว ลมสิเข้า อากาศสิเข้าในท่อนี้ เราต้องมาแยกน้ำมันก่อน แยกน้ำมันเพื่อให้น้ำมันแล่นเข้ามาเต็มสายนี้ แล้วค่อยเปิด แล้วสิสตาร์ทติด นี่ครับ สายสีแดง สำหรับรถรุ่นเก่า รุ่นหัวเผา รุ่นหัวเผา ตัวปั้มติ๊กก็หาที่ยึดน็อตอยู่ตรงนี้ ยึดน็อตใส่กับตัวรถเลย ตอนแรกคิดว่าสิเอา สายสีดำ ไปพ่วงกับสาย อื่นจั่งซี้ กลัวสายอื่นช็อตมีปัญหา เลยมาติด เอาเฉพาะตัวของเขา นี่ครับต่อ แบบนี้ต่อขาวๆแบบนี้ แล้ววันนี้เราก็ต้องเอา ปลั๊กตัวนี้ เข้าไปในรถ เข้าไปไว้ในทางรถ เวลาสตาร์ทเครื่อง เปิดน้ำมันปั้มติ๊ก แล้วก็สิสตาร์ทได้ มันสิช่วยดันน้ำมัน ให้เข้าในปั๊มนี้ เข้าในปั๊ม หัวเผาปั๊มฉีดหัวฉีด แจ้งไว้ก่อนเด้อครับบ่แม่นมืออาชีพ นี่ สายสีดำ ติดกับตัว บังโคลนรถตัวถังรถเลย สายสีแดงต่อเส้นแล้วก็มี สวิตช์ ปิดเปิด ไว้ข้างใน เดี๋ยวสิทดลองสตาร์ทเบิ่ง ลองสตาร์ทเบิ่ง เปิดไปเลยครับ แล้วก็ไปสตาร์ท ได้ยินเสียงนะครับ เฮ็ดให้น้ำมันแล่นสม่ำเสมอ ติดเรียบร้อย ติดแล้ว เฮ็ดให้น้ำมันแล่นสม่ำเสมอ ติดตั้งปั้มติ๊กอย่างง่ายๆ ใส่ปลั๊กไฟบ้าน ปลั๊กไฟบ้านเนาะ ตัวละ 15 บาท ปั้มติ๊ก 200 สายน้ำมัน 60 สายไฟ หาเอานำบ้าน ปลั๊กไฟ 15 บาท รวมเป็น 200 260 งบประมาณ 300 บาท ได้ปั้มติ๊กนอกถัง ITX รุ่นเก่า แต่ก่อนควันสิขโมงโฉงเฉง ควันขาว เดี๋ยวนี้น้ำมัน ควันบ่ค่อยมีแล้ว น้ำมันสิแล่นดีกว่าเก่า จะเป็นแนวทาง ผู้อยากติดตั้งปั้มติ๊ก สั่งมาจากแอปสีแดง แอปสีเหลือง มีเบิดครับ นี่ครับ ลองสั่งมาจากแอป เกือบ 200 บาทพู้นละ รวมค่าส่ง เพื่อเป็นแนวทางผู้ใดอยากติดตั้งปั้มติ๊กนอกตัวถัง ปั้มติ๊กนอกตัวถัง